อึ๊บกระโดด กระโดด หมดแรงแล้ว กระโดด กระโดด
ได้ มี สองตัน ตากระโดดเอง
โอ้ย
บ้า
เหนื่อยยัง
เดิน เดินเดิน
อ่ะเอาเลย ให้หมาม้าถ่ายให้เจ้าจ้วนขับรถโม่
มันจะตีแล้วนะ
อืมเทเลย
หมดแล้วจ้ะ
เอาหมดอ่ะจ้ะ
ปีนปี
หยุด
มีรถไปด้วย
อืม
รถไปไปด้วยจ้ะจ้ะ
อืมไปได้จ้ะ
ไปด้วยกันนะจ๊ะ
ไปเลยจ้ะ
มันจะโม่ปูนแดงรถบดดูนี่ได้
อ๋อ
รถ รถอันนี้มีต้นตับไหม รถอันนี้มีต้นตับไหม
มีค่ะ
มีเหรอ
ครับ
รถรถรถนี้มีต้นตับไหม
ไหน มีครับ รถนั้นเรียกรถอะไรครับ
รถไต่ดิน
อืมรถไถดิน
รถไต่หินตะดังตับมา
รถใส่หินกำลังกลับมาใส่ดินใส่หิน
เต็มแล้วจ้ะ
ครับ
ดำเลยจ้ะ ต้นตับว่า ต้นตับดูนี่นะ
โอ้ย
ต้นตับดูนี่นะ
อืม คนขับตื่นยัง
ต้นตับดู มีต้นตับดูในนี้ด้วย
อืมทำงานแล้วเหรอครับ
ตำนานด้วย
อืม
จอด จอด ใส่รถกระบะไปแล้วจ้ะ ไป
อ๋อ
ไป บึนบึน จอด ไม่เอา
ทำไมอะ ก็บอกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่มาจัง
อ๋อไม่มาทำเหรอจะทำเองเหรอโอเคโอเค
รถเกณฑ์มันไปเองนะ
อืม
ถ้ามีโดนตับด้วย
แล้วมันไปไหนอ่ะ
อืม เอาไปหาดินมาใส่รถตัน มาหาไปหาดินมาใส่รถ ตันนี้เลย
อ๋อไปหาดินมาใส่รถคันนี้ไง แล้วไปหาที่ไหนดีอ่ะ
ไปหาตรงที่ตีปูน
อ๋อที่เขาเทปูนเหรอครับ
ใช่
มีเยอะแยะเลยเหรอ ฮะ
สองสามต้นต้นจะมีที่โม่
อ๋อ หันหน้ามาดิ อ๋อโม่โม่โม่ เสร็จยัง
แล้ว
ยัง เออ
เออ ต้องวางตามนี้ไง
อ๋อ ต้องวางอย่างนี้ไง
ต้องวางแบบนี้จ้า
ครับ
มันจะได้แบบมารู้
อืม เอาเทใหม่ อืม
ลูกถูกมือ
อ้าว ยังไม่เต็มเลยเทอีก
จริงแน่
อ๋อ เต็มแล้วเหรอ เอารถเครนมาช่วยกัน
รถเจมันเอาดูเดี๋ยวตั้งตัวเอานะ เดี๋ยวตั้งตัวมาดำอีก
อืม
อืมโอ้ อืม อืมจะ
ลงก็ต่อใหม่สิลูก
มาม่าต่อไอจี
ลองต่อใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เมื่อกี้เป็นรูปอะไรน่ะ เริ่มต้นก็ต่อได้ตั้งหลายชั้นแล้วเหรอ
อันนี้ยอดสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมอยู่ไหน
สามเหลี่ยมดูนี่
Zhengzuanทำอะไรอยู่ครับ
จะบอก อะไรมาลงตรง ลงตรงดูไหน ลงตรงดูไหน
อันนี้วงกลม
สี่เหลี่ยมดูไหน สี่เหลี่ยมดูไหน
นี่ นี่ครึ่งวงกลม อืม
วงตรงดูไหน จ้าวงตรง
อืม
ป๊อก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 
อ่ะต่อสูงสูงขึ้นไป
ป๊อกป๊อกป๊อก
แล้วนั่นไงครึ่งวงกลม อ่ะต่อสูงสูงขึ้นไป อืม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมดูนี่
อืม สี
ขึ้นไปบนสูงได้ไหม
อืม
รองเท้าเนี่ย อ๋อ
เอาคนละข้าง เอาลูกเอาข้างเดียวกันมา เอา เมื่อกี้ใครไปเอารองเท้ามาให้
พี่หมี
พี่หมีไปเอารองเท้ามาให้เหรอ
ใช่
พี่หมีให้ใส่คู่นี้เหรอวันเนี้ย
พี่หมีแต่ตัวนี้
พาคู่นี้ไปเที่ยวเหรอ
ไปดูนี้ไปเที่ยว
ลองชิมเมม ไปไหนมา
ไปเอาพี่มูมิงมา พูด
พูดสิ
ตามตรงไปเลย
ไปไหน มาไม่ต้องมาก็ ไหน ไม่ขายได้มัน
เอ๊ะ
ไม่ไป
ไม่ออกมาไป
ไม่ไป
ตกแล้ว
หืออะไร
ปวดไปปีแล้วมาม่า
โอเคจวนไปพีที่ไหนมา
ยืนยืนของ
ปีที่สวนสาธารณะมา
เออ ห้องน้ำไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้บอกมาม่าไปพีป้าป้าพาไปพีไหนมา
ลุงเดชเปิดประตูหน่อยบอกลุงเดชดิ
ลุงเด็กเปิดปูหน่อย
สวัสดีครับ บอกลุงเดชเปิดประตูหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
ไว้หลังรถเหรอ ไว้ไหน